ตัวนี้จะเป็นตาข่ายกั้นกอล์ฟนะคะ เป็น เอช ดี พี อี ค่ะ เป็นตัว Black ค่ะ เคลือบสารกันแดดเรียบร้อยค่ะ Super ยู วี Protection ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเทียบกับขนาดของลูกกอล์ฟค่ะ เส้นจะหนาพิเศษค่ะ ทนแรงกระแทกได้ดีค่ะ ตัวนี้จะเป็นตาข่ายกั้นลูกกอล์ฟนะคะ เป็นตัว Black เอช ดี พี อี ค่ะ ตัวนี้ เส้นหนาพิเศษค่ะ ยู วี Protection ค่ะ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้นะคะ MANAFISHINGNET ค่ะ รับสั่งทำตามขนาดเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตาข่ายกั้นลูกกอล์ฟนะคะ เอช ดี พี อี ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Black ค่ะ เคลือบสารกันแดดสองชั้นนะคะ ทนแรงกระแทกได้สูงค่ะ สำหรับซ้อมกอล์ฟค่ะ ฝึกไดร์กอล์ฟที่บ้านค่ะ สามารถใช้กับสนามกอล์ฟทั่วไปได้เลยค่ะ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้นะคะ รับสั่งทำตามขนาดค่ะ MANAFISHINGNET ค่ะ